หนึ่งแก้วใหญ่จัดไปตอนเช้าค่ะ พิสูจน์เลยนะ ยี่สิบแปด วันกับการบำรุง เจ็ด มิติของเขา จ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปนี้พีชพาทุกคนมาพบกับ What I Eat เราตั้งใจจะทำคลิปนี้เพราะว่าอยากควบคุมตัวเองด้วย คือช่วงนี้บวมแล้วก็รู้สึกว่าเออรู้สึกอยากทำกับข้าวกินเองอะแต่ว่าถ้าเราทำเองบางทีมันก็ตะบะแตกนึกออกไหมแต่ถ้าเราทำคลิปอะเราจะได้มีความตั้งใจทำมากๆนะคะ คือพีชเป็นคนที่ไม่ได้คลีนจ๋าแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าแบบตัวบวมผิวบวมเพราะว่าโซเดียมข้างนอกมันเยอะผงชูรสอีก
อะไรอีกแล้วก็คุมน้ำมันไม่ได้คือรู้สึกได้เลยว่าพอเลยสามสิบมาแล้วอะการคุมอาหารเป็นอะไรที่แบบจำเป็นมากจริงๆนะคะเพราะว่าร่างกายย่อยเอยการเผาผลาญเอยก็คือไม่ค่อยดีแล้ว
วันนี้นะคะก็เลยมาเตรียมตัวสามวันเพราะเดี๋ยวเราจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็รู้สึกว่าต้องแบบ ผิวก็ต้องดีหุ่นก็ต้องโอเคเพราะว่ารับบทพิธีกรด้วยไงครั้งนี้งานใหญ่นะคะก็เลยคิดว่าโอเคได้เวลามาดูแลตัวเองจัดเต็มกันแล้วนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยน้ำแก้วใหญ่เลยค่ะคือต้องดื่มน้ำเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวพีชจะดื่มคู่กับคอลลาเจนนะคะตัวนี้นะคะก็คือ Zeavita Activ เจ็ดสิบ X Collagen Plus นั่นเองค่ะเราก็กินมาเป็นเดือนเดือนแล้วนะคะทุกคนชอบมากแล้วก็ซื้อซ้ำตลอดเพราะว่าสิ่งนี้ดื่มง่ายมากๆเลยจึ๊บ ฟูนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีคอลลาเจนเพิ่มถึง เจ็ดสิบ เท่าเลยค่ะแล้วก็เป็นตัวไดเปปไทด์ด้วยซึ่งดูดซึมง่ายและที่สำคัญมีวิตามินซีด้วยค่ะดื่มง่ายนะคะไม่คาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันชอบมากๆแล้วถ้าใครที่แบบดื่มคอลลาเจนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคาวมันแบบนู่นนั่นนี่มีน้ำตาลตัวนี้คือตอบโจทย์มากค่ะดื่มง่ายมากๆเลยหนึ่งแก้วใหญ่จัดไปตอนเช้าค่ะ จริงแล้วรู้สึกว่าคอลลาเจนตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยก็คือความชุ่มชื้นของผิวนะคะคือก่อนหน้านี้พี่ไปทำเลเซอร์มาแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันมีความแห้งมากขึ้นแล้วก็เลยอัดคอลลาเจนไปเลยอ่ะวันละสองซองสองซองสองซองคือผิวกลับมาชุ่มชื้นได้ไวมากๆคือชอบมากไม่มีบ้งเลยทุกคนแต่งนงแต่งหน้าอะไรเนี่ยก็ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วตัวนี้เขาท้าพิสูจน์เลยนะยี่สิบแปดวันกับการบำรุงเจ็ดมิติของเขาคิดว่ามันทำให้เราเหมือนแบบได้บำรุงตัวเองจากภายในนะคะคือแน่นอนว่าครีมเคิร์ลอะไรเงี้ยเราก็ทาอยู่แล้วแหละแต่ว่าการดื่มคอลลาเจนน่ะก็คือจะไปช่วยเสริมทั้งเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวแล้วก็ตัวนี้เป็นไดเปปไทด์ด้วยนะคะก็คือจะช่วยเรื่องของแบบเข่าข้อต่างๆคือพอสามสิบแล้วรู้สึกได้ว่าทุกอย่างมันแบบไปไวมากเริ่มต้นวันด้วย Zeavita กันไปเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพีชจะไปช้อปปิ้งอาหารด้วยเพราะว่าอาหารแบบพวกวัตถุดิบหลักเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเงี้ยเริ่มร่อยหรอแล้วก็เดี๋ยวจะไปจัดสรรมาว่าเออมีเมนูไหนน่าทำบ้างเดี๋ยวขอ list เมนูก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปกินมื้อเช้าง่ายๆนะคะแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันค่ะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันที่วัตสันก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าอยากจะตุนคอลลาเจน แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่วัตสันมีตรวจสภาพผิวหน้าของ Zeavita ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าผิวหน้าของเราตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ตรงนี้พอดีเลย เจอ Zeavita แล้วค่ะ อันนี้ที่ตรวจผิวตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรวจได้เลย
ทุกคนเราแต่งหน้ามาใช่ไหมแต่เพื่อความเรียวนะคะ พี่ก็เลยลบเมคอัพตรงนี้ไป เดี๋ยวจะให้คุณพี่เขาอะลองเช็คดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ดีขึ้นไหมคะ
ดีมากเลยค่ะปกติเลยค่ะทั้งผิวยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ
ผลปังเวอร์อะไปต่อค่ะ
อ่ารูขุมขนก็ดีค่ะ
รูขุมขนก็ดีประทับ
ดีเหมือนกันเลยค่ะผลออกมาค่อนข้างดีมาก
เดี๋ยวรอดูสรุปผลนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เสร็จแล้วค่ะไวมากๆเลยนะคะ แล้วผลที่ออกมารู้สึกประทับใจผิวตัวเองมากๆเลยนี่เราจะต้องซื้อกลับไปตุนอีกนะคะ Zeavita ถ้าใครที่อยากจะตรวจหาสาขานะคะ ว่าสามารถมาตรวจเช็คผิวได้ที่ไหนบ้างเนี่ยก็ add ไลน์ไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ Zeavita เนี่ยเขาก็มีท้าพิสูจน์ ยี่สิบแปด วันใครรีวิวได้ปังเขามีแจกทุกสัปดาห์เลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งต่อก่อนกะว่าจะตุนไปอีกสัก สี่ห้ากล่องเพราะว่าที่บ้านเนี่ย แบ่งกันกินคุณสามีแย่งกินน้องสาวแย่งกินทุกคนในบ้านแย่งกินปังมากจริงๆ Shopping food I think about eat food เดี๋ยวกะว่าจะทำแบบเมนู ห้าสัญชาติในหนึ่งบล็อก <laughs> ไทยจีนฝรั่ง เขาขายอะไรหรอ เหมือนแบบมาโปรโมทอะ เอ็นดู เจนได้กะเพรามานะคะ อันนี้กะเพราแดงหอมมากเลยอะคือพีชไม่อยากซื้อกะเพราแบบเป็นต้น เอ้ย เป็นซองซองห่อห่อนะคะ ก็เลยคิดว่าซื้อเป็นต้นมาแล้วก็ให้มันแตกแตกแตกไปเรื่อยๆ ตัดทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดได้นานหรือเปล่า แต่ว่า น่าจะได้นานอยู่นะคะ เมนูเย็นนี้ของเรานะคะก็คือแซลมอน poke bowl ค่ะ เราจะมาทำเป็นแบบแซลมอนสดนะคะ ใส่อะโวคาโดแตงคาโวคาโวอะโวคาโดแตงกวา ไข่กุ้งยำสาหร่ายนะคะ แล้วก็ใส่ไข่หวานด้วย แล้วก็คลุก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 กันด้วยน้ำซอส ก็คือมายองเนสนั่นเองนะคะ นิดหน่อย ไข่หวานนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ใส่ไข่แล้วก็น้ำตาลเล็กๆน้อยๆนะคะนุ่มฟูๆ มันเหมือนไข่เจียวค่ะทุกคนมันก็คือไข่เจียวนี่แหละ นี่ก็คือแซลมอนของเรานะคะ แล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นยำสาหร่าย ไข่กุ้งอะโวคาโด แล้วก็ ถั่วแระญี่ปุ่นค่ะ นี่เลย เมนูข้าวหน้าวันนี้นะคะ ก็คือข้าวหน้าแซลมอนยำนั่นเองค่ะทุกคนเป็นแบบ poke bowl นะคะ ที่เขาฮิตกันนะเนาะเราก็ทำกินเองที่บ้านง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะนี่ทานเลยนะคะนี่ถ้วยใหญ่มากจริงใช้ข้าวแบบช้อนครึ่งชิมก่อนแตงกวา อร่อย เวลากินก็ให้กินแบบทุกอย่างอยู่ในคำเดียวกันเลยนะคะ งำแล้วนะ อืม อร่อยมาก อืม Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราต้องเตรียมตัวไปงานนะคะวันนี้มีอีเวนต์สองอีเวนต์เลยนะพี่ก็จะทำมื้อเช้ากินง่ายๆก่อนนะคะ วันนี้เราทำเป็นโอโคโนมิยากินั่นเอง คือชื่อมันดูจะแบบเฮ้ยยากแต่พอเรามีเครื่องปรุงแล้วจริงๆทุกอย่างมันง่ายมากเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะต้องเตรียมตัวเตรียมผิวกันก่อนด้วย Zeavita คอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็น dipeptide ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ดูดซึมง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่คาวแล้วก็ไม่มีไขมันด้วยค่ะ จัดไปหนึ่งแก้วทุกเช้าค่ะ นะคะจริงใช้แป้งสาลีแป้งอะไรผสมอะไรก็ได้พีชมีแป้งทำแพนเค้กของเกาหลีอันนี้อยู่นะคะ ก็เลยมาใช้ได้เลย แล้วก็เราจะใส่ไข่ไปสามฟองนะคะ ใส่น้ำลงไปด้วย เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่กะหล่ำปีซอยของเราลงไปเลย อ้ายกัมโบอยากช่วยครับ มีแซลมอนเหลือ อันนี้นะคะคือโอโคโนมิยากิซอสนะคะ ก็ใส่ไปเลย เสร็จแล้วค่ะ โอโนโคมิยากิ โอโคโนมิยากิสิเอ้ย กินมากทุกคน อากาศร้อนมาก ก็เลยจะมาทำเมนูดับร้อน แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยดีมีประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าได้ทั้งคอลลาเจน แล้วก็จุลินทรีย์ดี เป็นโปรไบโอติกที่ไปช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย เรียกได้ว่าเป็น drinks ที่แบบมีประโยชน์ดีมาก แล้วก็เย็นสดชื่นฉ่ำใจนะคะ มาดูกันเลย ตั้งชื่อให้เลยว่าเจลลี่คอล่ายาคู drink นะคะ <laughs> คอลลาเจน เจลลี่ แล้วก็ยาคูรวมกันในแก้วเดียว สดแล้วนะ อร่อยมาก แล้วคือมันเป็นปัญหาเว้ยเวลาที่เรากินคอลลาเจน สมมติว่าถ้าไปเจอยี่ห้อที่มันคาวอ่ะ เอามาทำน้ำปั่นคือไม่ได้เลยนะ คือจะแบบอยู่ๆก็จะคาวขึ้นมา แต่เนี้ยก็คือไม่คาวเลยนะคะ แล้วอร่อยมาก feel แบบน้ำปั่นหน้าโรงเรียนอ่ะดี Good morning ค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันแบบหน้าสวยแล้วนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวจะไปอีเวนต์อีกแล้ว ก็เดี๋ยวจะหาอะไรทานเลยนะคะ เอาแบบอิ่มๆ แล้วก็รู้สึกแบบ ไม่อยากคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นอะโวคาโด toast นะคะ ง่ายๆ ขนมปังปิ้ง ทาอะโวคาโด แล้วก็โปะไข่ไว้ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย อะโวคาโด toast บอกเลยว่าเป็นเมนูโปรดของพีชแล้วก็กินบ่อยมากนะ อันนี้คือเราไปร้านก็คือสั่งบ่อยจริงๆ ทำเองก็ไม่ยากนะคะ อย่างแรกก็ไปปิ้งขนมปังรอไว้เลยค่ะ แล้วก็สับอะโวคาโดนะคะ ใส่เข้าไปประมาณครึ่งลูก แล้วก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ มีหอมแดงด้วยนิดนึง ปรุงรสด้วยมะนาวเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ แค่นั้นเองค่ะ คลุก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 ส่วนน้องไข่เราตอกเอาไว้นะคะ แล้วก็เข้าไมโครเวฟเลยค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ อาจจะแบ่งเป็นสองรอบก็ได้นะ เดี๋ยวไข่ระเบิดอย่าลืมเจาะไข่แดงด้วยนะคะ ใส่น้ำไปนิดนึงไข่มันจะได้แบบนุ่มๆนะทุกคน แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ประกอบร่างเลย เราไปแบบเด็ดโรสแมรี่มาจากในส่วนของเราเลย มันน่ารักมากเลยอะแต่งจานนิดนึงมันจะได้ดูน่ากินนะคะ เสร็จเรียบร้อย toast ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยน่ากินมาก แต่ที่ขาดไม่ได้ทุกเช้านะคะ ก็นี่เลยค่ะ Zeavita Active เจ็ดสิบ เอ็กซ์ Collagen Plus นะคะ ก็กินทุกเช้าวันละหนึ่งซองเลยค่ะทุกคน อืม อืม อร่อย คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Zeavita นะคะ พี่ก็เลยมาบอกโปรกันนิดนึง เพราะว่าเขามีโปรดีๆ จุกๆนะคะ ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับกล่องขนาด แปด ซองนะคะ ราคาปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เหลือแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ แล้วถ้าใครเป็นสายรีวิวนะคะ Zeavita เขาก็มีท้าพิสูจน์อยู่ค่ะ ยี่สิบแปด วันท้าพิสูจน์ เจ็ด มิติผิวและข้อนะคะ ใครที่รีวิวโดนใจเนี่ยเขาก็มีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะ แล้วยังมีรางวัลใหญ่อีกมากมายเลยค่ะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ แอท Zeavita เราขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ ไปอีเวนต์กันก่อน แล้วก็มื้อเย็นนี้จะกินอะไร มาลุ้นกัน เราล้างหน้าเกือบหมดแล้วนะคะ เย็นนี้จะทำเมนู หน้าร้อนเป็นเต้าหู้อย่างนี้ก็ต้องมาโปโทฟูนั่นเอง เป็นเมนูที่พีชชอบทำแล้วกำลังเห่อทำมากอยู่ในช่วงนี้นะคะ เพราะตั้งแต่ทำเป็นเนี่ยก็ไม่ไปกินที่ร้านอีกเลย เริ่มต้นจากเต้าหู้นะคะ พี่จะใช้เต้าหู้สองอันก็คือเต้าหู้ไข่แล้วก็เต้าหู้ขาวนั่นเอง อันนี้มันจะเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองแหละ แต่ว่าเป็นแบบเต้าหู้อ่อนนะคะ ชึบ อ่ะอึ๊บ มันนึกว่าเป็นลูกเต๋า โมโมกินไม่ได้ลูก มันกินไม่ได้ วันนี้ใส่เป็นเนื้อ ซึ่งปกติก็คือถ้าใครกินเนื้ออะไรก็ไก่หมูกุ้งอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ พี่จะใส่เป็นเนื้อวัวนะคะ เพราะว่ามีอยู่ในตู้เย็น feel เหมือนไอ้นี่เลยเต้าหู้ทรงเครื่องอ่ะ โอ้ยน่ากินมาก หอมแบบ อาหารจีนก็มาจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้าวหน้ามาโปโทฟูค่ะ จาน เป็นเมนูอาหารจีนที่ชอบมากที่สุดจนถึงขั้นแบบหาสูตรทำ อืมหือ ถ้าคนชอบเนื้ออยู่แล้วอ่ะ มันยิ่งอร่อย เมนูนี้คือแบบ ดีมาก Morning จ้า เช้านี้เจอกันแบบหน้าสดนะจ๊ะ แต่ว่าใต้ตาก็คือไม่ได้นอน คือแบบเมื่อคืนตีสองตีสามนั่งตัดงานอยู่นะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเรามากินมื้อเช้าแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ จะกินเป็น กราโนล่านะคะ แล้วก็มีโยเกิร์ตด้วย แต่ว่าเราจะผสมกับ คอลลาเจนจาก Zeavita ด้วยนะคะ ก็ถือว่ากินรวดเดียวจบง่ายๆ ได้ทุกอย่าง เสร็จแล้วค่ะ granola bowl นะคะ มีกล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่เพิ่มมาด้วย เพื่อความอร่อย เวลาพี่คุมอาหารนะคะ หลักๆเลยคือกินแค่พออิ่มแล้วก็กินเมื่อหิวนะ เราจะแบบไม่ตะกะตะกามโหยหาตลอดเวลานะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราหิวจริงๆ ก็พยายามรีบกินแบบเหมือนรู้ว่าจะต้องหิวแล้วอะไรเงี้ย ก็พยายามรีบกินอย่ารอให้แบบโคตรหิว ไม่งั้นมันจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วเนี่ยคือทำมาสามวันแล้วอะก็รู้สึกได้ว่าความบวมน่ะลดลง แล้วก็รู้สึกได้ว่าผิวอะดูเปล่งปลั่งขึ้นมาก เหมือนเราพยายามดื่มน้ำให้เยอะ คือระหว่างวันจริงๆพี่ดื่มน้ำเยอะมากเลยนะ วันนี้นอนน้อยนะคะ รู้สึกว่าต้องการอะไรแบบหวานๆเย็นๆสดชื่นสดชื่น ดีอะ สำหรับ What I Eat คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครกำลังมองหาคอลลาเจนก็อย่าลืม Zeavita นะคะ Active เจ็ดสิบ เอ็กซ์ Collagen Plus ไดเปปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดูดซึมง่าย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมัน แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ ดื่มง่ายไม่คาวค่ะ ใครที่อยากชมคลิปนี้อีกแล้วมีเมนูอยากแนะนำนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปหาสูตรฝึกทำแล้วก็มาทำให้ชมกันในคลิปแบบนี้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย